จะดีกว่าไหม ถ้าเราเปลี่ยนความชอบให้เป็นอาชีพ เปลี่ยนความใช่ให้เป็นรายได้กับคลาสแต่งหน้ามืออาชีพ สวัสดีค่ะครูเบียร์ค่ะ ผู้บริหารและผู้อำนวยการ Bankok Makeup Academy และ Makeup Studio Academy ทางสถาบันของเรานะคะ เปิดสอนคลาสแต่งหน้ามืออาชีพค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีคลาสแต่งหน้าตัวเองนะคะ แล้วก็ Makeup Master นะคะเกล้าผมมืออาชีพ แล้วก็ต่อขนตามืออาชีพค่ะ คลาสแต่งหน้าตัวเอง คลาสนี้นะคะครูเบียร์ก็จะสอนในเรื่องของการวิเคราะห์ใบหน้านะคะ แต่ละคนก็จะวิเคราะห์ใบหน้าของตัวเอง แก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองได้นะคะ สอนในการรู้จักใช้แปรงนะคะ แล้วก็สามารถแต่งหน้าออกงานได้โดยที่ไม่ต้องง้อช่างค่ะ คลาสต่อไปนะคะก็เป็นคลาส Makeup Master นะคะ ก็เป็นคลาสที่สำหรับใครนะคะที่ต้องการต่อยอดในธุรกิจแต่งหน้านะคะ ซึ่งคลาสนี้นะคะก็มากกว่าความสวยงามนะคะ ก็คือจะสอนในเรื่องของแต่งหน้าแฟนซีนะคะ แต่ง effect mini effect ต่างๆนะคะสำหรับใครที่ชอบความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียนต่อยอดได้และทำเป็นธุรกิจได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคลาสเกล้าผมมืออาชีพค่ะ คลาสนี้นะคะก็ครูเบสก็จะสอนให้ทุกคนนะคะ วิเคราะห์ทรงผมให้เข้ากับใบหน้าลูกค้านะคะ ยีม้วนเก็บยังไงนะคะ ให้เป๊ะปังนะคะ วิธีการติดกิฟนะคะ ติดกิฟยังไงให้ล็อกแน่นและน้อยที่สุดค่ะ คลาสต่อขนตามืออาชีพ ทางสถาบันเรานะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐานนะคะ จนถึงการเป็นช่างแบบมืออาชีพค่ะ สอนตั้งแต่การวางขนตานะคะ การวิเคราะห์ขนตา จนไปถึงปัญหาที่ช่างพบบ่อยสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามา ไลน์เข้ามา inbox เข้ามาสอบถาม เรียนก่อน รู้ก่อน รวยก่อน กับ Bankok Makeup Academy และ Makeup Studio Academy ค่ะ